สวัสดีค่ะ มาโชว์หน่อสวยๆค่ะ ลำตรงๆหน่อสวยๆเลยนะคะ หน่อดกมาก กอนี้มีอยู่6หน่อเลยนะคะ หลังจากที่ขุดเหง้าไปนะคะ เขาแทงหน่อออกมาให้เราได้เร็วเลยนะคะ หลังจากที่ขุดไปก็ประมาณ1เดือนนะคะ แทงหน่อออกมาให้ได้เห็นเยอะมากค่ะ ไผ่ซางหม่นสวนธนภัทรสกลนครค่ะ สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามทักมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทักมาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนย้อนหลังได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ